กราบทักทายพี่น้องป้องปายในท่ามบรรยากาศที่ฝนตกพี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่ง สนามหลวงพี่น้องก่อนสิฮอดวันพ่อเพิ่นสิจัดงานวันพ่อมื้ออื่น สาวครูอยากเข้า ไหว้วัดพระแก้วพี่น้องสาวครูมานอนแถวๆอัน นี้เลยมื้อนี้ฮะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ ปาโต อืม พี่น้อง เพิ่นเอะ เมื่อนั้นสาวครูมาถ่าย ตอนกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากขอโทษพี่น้องปองปายเด้อที่ว่าสาวครูไปจับดอกไม้ให้เด้มื้อนะฮะ เทื่อนี้ สาวครูคือสิบ่ได้จับอีกดอก เพราะมีมีมีพี่น้องปองปายบอกแล้วเนาะ มาเบิ่งตอนกลางคืนพี่น้องอื้อหือ คิดว่าสิมีคนหลายแต่คนน่ะน้อยมื้อนี้ <laughs> ฝนตกแฮงแฮง อ่าจ้ะ ฝนน่ะแห้งกระดอกกระเดีย ตอนหัวค่ำนะ สาวครูถามมัน คนที่เพิ่นกายไปกายมาแถวนี้หั้นแหละเพิ่นว่าคนหลายหลายเพิ่นว่า สาวครูตั้งใจว่าสิมาถ่ายเอา อยู่แถวๆสนามหลวงว่าคนน่ะสิหลายสิน้อยแต่มาฮอด แต่มาฮอดผิดหวังเลยพี่น้อง แต่ก็บ่ผิดหวังดอกเนาะพี่น้องเนาะก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ตอนกลางคืนมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า อยู่ในสองเส้นทางหั้นแหละพี่น้อง พาตัว แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ เพิ่นก็เฮ็ด เวียกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหน้าที่เพิ่นก็ จัดเวรยาม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะตัว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สาวครูอยู่หน้า หน้าสนามหลวงหั้นแหละพี่น้อง <laughs> สาวครูสิถ่ายให้เห็นสนามหลวง บ่มีคนพี่น้องคือว่าในเวทีเพิ่นสิแบบว่าประมาณแบบเพิ่นสิจัดงานแบบว่า อลังการนะแต่ว่าเพิ่นก็เตรียมไว้มื้ออื่น บ่คือสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ สาว เอฟ ซี สาวครูบอกว่า มื้อวันที่ยี่สิบแปด ตอนเช้า เพิ่นว่าต่างชาติสามารถเข้าฟรีวัดพระแก้ว สาวครูก็ตั้ง ตั้งตารอคอยพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่อยากหลับ ก็เลยชวนเอื้อยหั้น ชวนเอื้อยมาย่าง ว้าเพิ่นเอะเพิ่นประดับ อืม งามกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยยามคืนน่ะ ไฟแบบว่า อื้อหือ อื้อหือ ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนฝน ฝนน่ะมันสิตกเช้าแล้วมันปล่อยๆอยู่ คิดในใจย้านหลง เพราะว่ามาอั่น เป็นเทื่อที่สองที่ว่าสาวครูย่างมาเนาะ <laughs> ขี่รถมาด้วยตนเองที่ว่าแบบว่า เราบ่ได้นั่งรถ นั่งรถหั้นนะพี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้ยอลังการแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย ป๊าพี่น้อง ยามกลางคืน อันนี้ตรงกันข้ามกันกับวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อก่อนก่อนสาวครูย่างมาแต่ว่ามายามกลางวัน เพิ่นบ่ได้เปิดไฟ ป่ะมื้อนี้ สาวครู พามาเลาะเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็แม่นหั้นศาลหลักเมืองที่ว่ามื้อก่อนสาวครูเข้าไปขอพร ป่ะบัดนี้ย่างเลาะ ระหว่าง สนามหลวงกับวัดพระแก้วพี่น้องตรงกันข้ามกัน สาวครูก็ เลาะภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมารักษาความปลอดภัยได้พี่น้อง อา ไฟที่เพิ่นไต้อัน อ้อมวัดพี่น้องงามงาม นี่ เด้อพี่น้องเด้อภาพบรรยากาศโดยรวม ผู้คนหั้นมื้อนี้ฮะ เพิ่นก็คือสิอยากมาย่างอยู่พี่น้องแต่ฝนพัดมา ลัดทางอื้อหือ งามงามพี่น้อง เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นตอนเช้าเนาะ เพิ่นบอกว่า เข้าฟรี สาวครูหั้นตั้งใจอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไหว้พระแก้ว อืม อืม คะแนนบ่มาเห็นด้วยตาตนเองนี่บ่เชื่อเด้อพี่น้อง ป๊ายามกลางคืน ยามกลางคืนก็บ่แม่นว่าบ่งามเด้อพี่น้องเอ้ยงามงาม ป่ะๆๆพี่น้องป่ะสาวครูสิพาเลาะ อืม มื้อนี้ไฟ แสงสีเนาะพี่น้องเนาะ อืม แล้วเราสิกลับเรือนทางใดบัดนี้ บรรยากาศพี่น้อง โอ้งามแฮงอีหลี อันนี้วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนก็ อ่าตัวสุดยอด นี่ อันนี้ คุณยายนี่สาวครูก็เคยถ่ายได้แหละ หลายๆคนก็แนะนำสาวครูว่าบางอันก็ เพิ่นเอามาจากหลายบ่อน ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคำแนะนำ มาจ้ะ ยามกลางคืนนี่แฮง สาวครูมาตอนกลางเว็นเนาะมื้อนั้นเนาะ แสงแดดจ้าๆก็ว่างามเลยอะพี่น้องมาเบิ่งตอนกลางคืนว่าเด้อ ไฟแสงสี อืม พี่น้อง ขึ้นรถกระป๋องไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ เราคือเราคือเล็งรถไว้แต่พี่น้องฝนเปียกวาบวาบแล้ว อืม อืม ตอนมาขี่รถเมล์พี่น้องเอ้ยคนละสิบบาท ตอนเมื่อขี่รถกับป๋อง นี่ นี่ พาพาพี่น้องทั่วเลยมื้อนี้ฮะ อืม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจหลายๆลาไปก่อนเลยเด้อบ๊ายบาย